กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะทำการติดตั้งนะครับปั๊ม BREMBO นะครับ เป็นปั๊มปักข้างนะครับ ติดกับ Yamaha R6 นะฮะคือ จากที่จริงนะครับปั๊มตัวนี้มันจะ อยู่ด้านบนนะครับ เป็นของนิชิน แต่ลูกค้าต้องการที่จะใส่ปั๊มปักปักข้างพร้อมกับสายถักนะครับ สิ่งที่ผมเตรียมมาก็จะมีแม่ปั๊มเบรกแบบปักข้าง แล้วก็ขาจับ แล้วก็สายถักของเอิญ ขาจับนี่เป็นสำนักของที่ลิน อาร์ เอส วี นะครับ เป็นขาจับที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานนะครับ โอเคนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ โดยการใส่ ปั๊มปักข้างนะครับ ตอนแรกก็ให้น้องเตรียมเครื่องมือก่อนนะครับ โอเค โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะทำการถอด ชุดเขาเรียกว่าชุดสายที่มันต่อโยงไปยังปั๊ม เอ บี เอส นะครับ ซึ่งอยู่ข้างใต้ นะครับเราจะถอดสายชุดนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ทำการ เปลี่ยนสายนะครับ
ทำการแสดง
โอเค ไปดูกันนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ รถลูกค้ายังไม่ล้าง เราก็ลุยกันเลยนะครับ โอเค เป็นยังไง ก็ถอดสายถอดค่อนข้างที่จะ ง่ายไหมดุก
ยากอยู่ครับ มันเพราะว่าตัวนั้นมันอยู่ข้างใน
อ่า อ๋อ เราจะได้ถอดข้างในใช่ไหม
แล้วก็พื้นที่ที่จะขันมันแคบ
อ๋อ โอเคนะครับ ไปดูกันนะครับ ผมจะทำการถอดฟิวส์ เอ บี เอส นะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกผมจะถอด น็อตยึดเบาะนะครับ เบาะสองตัวออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะถอดฟิวส์ เอ บี เอส เพราะว่าลูกค้า ได้ให้เราทำการต่อตรงนะครับ
ระวังกล้องเหียนะครับ
อ่า ก็ใช้ความระมัดระวังค่อนข้างที่สูงนะครับ ระวังงานคาร์บอนลูกค้าด้วย ใต้เบาะของ Yamaha R หก ก็จะประกอบไปด้วยแบตเตอรี่นะฮะ เราก็ทำการหาชุด ฟิวส์นะครับ โดยการถอดนะเพื่อนๆ นะมาดูนะครับที่ที่กล่องมันจะมีเขาเขาเรียกว่ามี อะไรนะ จะเป็นฟิวส์สิบแอมป์ นะครับ เอ บี เอส นะครับ โอเค ทำการถอดเลย ตอนนี้ผมก็ได้ถอดฟิวส์สิบแอมป์ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ เป็นฟิวส์ เอ บี เอส นะครับ ก็จะทำการถอดชุดข้างล่างต่อเลยนะครับ เป็นการถอดแป๊บนะครับ เป็นสายข้างล่างที่ซึ่งต่อจากกล่อง เอ บี เอส การถอดฟิวส์นี่คือป้องกันไฟมันไฟมันโชว์นะครับ
ยังไงมันก็โชว์
ยังไงมันก็โชว์ <laughs> โอเคนะครับ ในการถอดชุดสาย เอ บี เอส นะครับ เราต้องทำการถอดถังเพราะว่ามันจะมีปั๊ม เอ บี เอส นะครับ อยู่ข้างในนะครับ เราต้องทำการยกถังออกนะครับ ยกขึ้นเพื่อที่จะให้เราขันสะดวกนะครับ เพื่อนๆ โอเค เราไปดูต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่เราถอดชุดสายเซอร์โวออก เราก็จะมาถอดแป๊บนะครับ เพื่อนๆ เป็นแป๊บอ่า เอ บี เอส เป็นแป๊บน้ำมันเข้าไปยังปั๊ม เอ บี เอส นะครับ ถอดออกนะครับ การถอดออกนี่ก็ต้องใช้ความสามารถพิเศษเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า
ลบด้วย
อ๋อโอเคครับ
บ่
ไปนะครับ
<laughs> ต้องเอาเสียงนี่ใส่ความด้วย
อ่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการถอดล้อเพื่อที่จะใส่ขายึดของพี่ลิน ไอ เอส วี เข้าไปนะครับ เป็นการถอด อ่า อันนี้ครับ อ่ะ ถอดบล็อกเบอร์สามสิบสองเป็นน็อตตัวเมียนะครับ อยู่ฝั่งขวานะครับ เราต้องถอดโดยการใช้ประแจขันด้ามขันยาวนะครับ
ตอนนั้น
บล็อกโอเคนะครับ อ่ะขั้นตอนต่อไปจากการคลายล้อเราก็จะมาถอดชุดสายออกนะครับ เป็นสายที่มันยึดติดกับสวิงอาร์มนะฮะแกะออกนะฮะ
ถอดสูงก็บ่ถอดยากกว่านี้สิเนี่ยนะ
จังหวะ
ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าสนุกว่าผมบ่เคยเห็น
ถอดแล้วตอนนี้น้ำมันก็จะไหลออก เราต้องปล่อยให้น้ำมันไหลออกหมดไหมเนี่ยโอเคนะครับ เราก็จะถอดชุดสายออกก่อนนะครับ
ยันดึงเอาออกมา
โอเคนะครับ หลังจากที่เราถอดชุดสายเดิมออกแล้ว เราก็จะทำการไล่สาย โดยการที่จะเอาสายถักและก็ขายึดปั๊มนะครับ มาใส่เป็นการโชว์วงล้อนะครับ เป็นการปักข้างข้างล่างนะครับ เพื่อนๆ โอเคนะครับ มาดูเราจะใส่นะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆต้องระมัดระวังเรื่องน้ำมันเบรกด้วยนะครับ เพื่อเผื่อที่จะอาจจะโดนชุดสีรถได้นะครับ ตอนนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษสักหน่อยนะครับเพื่อนโอเคนะเพื่อนๆ เราก็ประกอบชุดขายึดกับ
หกเหลี่ยมเบอร์ห้าอยู่ไหนวะ
แม่ปั๊มเข้าด้วยกันนะครับไหนของเรียนเบอร์ห้าเอ็นมาไปไปไหนตรงนู้นมีไหม
อยู่น้ำเจ้าบ่แถวนั่นแหละ
ไม่มี
เอาที่เจ้าถอดบ่อไหมอะ
บอกยังไง
เจ้าไว้ไหน
ถังบ่
ไม่ได้เป็นคนถอดเบาะเลย
ไม่รู้ โอเคนะครับ หลังจากที่เราประกอบแม่ปั๊มใส่กับขายึดแล้ว มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนวันนี้ทำตามก็ดูนะครับ อ่ะ โอเค ลูกใส่ได้ครับ ใส่เข้าไปเลย
จับช่วยหน่อย
จับอะไร
จับแม่ปั๊มนี่แหละ
โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไล่ชุดสายนะครับ เป็นสายถัก เพื่อที่จะไล่กับเข้ากับกระทุ้งหลังนะครับ เพื่อที่จะต่อเข้ากับแม่ปั๊มคาลิปเปอร์ล่างนะครับ โอเคนะฮะ โดยการที่จะขันการขันน็อตยึดกับขาจับนะครับ เพื่อนๆควรที่จะใส่น้ำยาล็อกเกลียวนะครับ
นิดนึง
นิดนึงอาดุก ใส่เลยครับ ไม่ไม่มันเออดันไปดันไปดันไป ไปไป
เอออยู่ประมาณนี้แหละ
ครับ เพราะว่าตรงนี้เราต้องเอา
เดี๋ยวค่อยไปเก็บข้างบนเนาะ
อ้อม ใส่เลยน็อต
ให้แหวนมีกี่ตัววะ
นี่แหวนอยู่นี่หนึ่งตัวโอเคนะครับ เพื่อนๆหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็นั่นจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะเห็นไหม นี่คือการใส่ปั๊มปักข้างนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ เอ็ม ที Speed Shop ด้วยนะครับ ให้บริการทุกระดับประทับใจนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้